เจ เค โน ขอนำเสนอบ้านเดี่ยวแปลงมุมให้ชมนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ และเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายค่ะทุกท่าน ด้านหน้าติดเป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ กว้างมากค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวแปลงมุมแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ ติดหน้าโครงการหมู่บ้านแสนสราญจังหวัดอุดรธานีนะคะ ราคาเหมาแปลงค่ะ ทั้งบ้านและที่ดินราคา สาม ล้านบาท ค่าโอนกรรมสิทธิ์และค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา กว้างไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวภายในบ้าน หนึ่ง ห้องรับแขกกว้างขวาง และจอดรถได้อีก สอง คันค่ะ แถมแอร์ สอง เครื่อง แถมพัดลม สอง เครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง มีผ้าม่านรอบบ้านเลยนะคะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังใหญ่ค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ท่านนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สาม ล้านบาทค่ะแปลงนี้ ตอนนี้เจเคโนลาไปก่อนนะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ